สวัสดีครับที่นี่นะครับก็คือวัดถ้ำเขาวงนะครับ สวยงามมากนะครับโอ้โห คือคือเห็นแต่ในนิตยสารนะครับ วันนี้มาเจอของจริงแล้วนะครับ นิตยสารมั่งภาพโปสเตอร์บ้างนะครับ สวยมากเลย นะครับ ถ้ำเขาวงจังหวัดอุทัยธานีนะฮะ สวยครับด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินเข้าไปสำรวจข้างใน นะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ดูครับบริเวณรอบๆบริเวณนะฮะ สวยฮะบรรยากาศสงบเลยนะฮะ นะครับสวยงามจริงเลยครับ เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปสวยๆ ครับมุมนี้ก็สวยมากเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นสะพานไม้นะครับ เดิน โอ้โห นะครับใครมีโอกาสได้มานี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เห็นแต่ในโปสเตอร์นะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยครับชัดๆเลยนะครับเรือนไม้สักเลยนะครับ วัดถ้ำเขาวงนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวดูบรรยากาศ โอ้โห สวยงามอย่าบอกใครเลย บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมา ข้างบนแล้วนะครับมาชมเรือนไม้สักนะครับ สวยมากนะครับวัดถ้ำเขาวง นะครับด้านหน้าก็มีน้ำตกด้วยนะ ด้านหลังก็มีนะ โอ้โหสวยงาม